โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้อง กลางกระบาลเลยพี่น้อง โอ้ย กลัวสิถึงพี่น้องเอ้ย ความสำเร็จอยู่ที่การลงมือทำบ่แม่นแค่คำเว้าครับ ก็กราบสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC สุผู้สุคนครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ กับบรรยากาศมืดๆ
มื้อนี้ครับ เป็นเวลาตี 1ครับพี่น้อง บ่าววุฒิก็เพิ่งตื่นมา คือถาม FC หลายคนเนาะ ถามว่า บ่าววุฒิ เวลาออกไปส่องหนู ออกไปส่องจักโมง คือเดี๋ยวบ่าววุฒิสิบอก ว่าเหตุผลเป็นหยังบ่าววุฒิ โอ้ คันหลังพี่น้อง แมงกะหลาย สิบอกเหตุผลว่าเป็นหยังบ่าววุฒิถึงออกมาส่องหนูเดิกครับ คือปกติบ่าววุฒินี่เฮ็ดงานประจำ 12 ชั่วโมงครับ เข้า 8 โมงเช้า เลิก 2 ทุ่ม กว่าสิออกจากที่เฮ็ดงาน กว่าจะถึงที่พัก ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มกว่าแล้วครับ ก็ไหนจะเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ครับ ซักผ้าแหน่ เฮ็ดภารกิจทั่วไปล่ะครับ แต่คือถ้าบ่าววุฒิออกมาส่องเลย บ่าววุฒิก็จะไวสุดเต็มที่ก็ประมาณสัก 4 ทุ่มครับ แล้วส่องหนูจักชั่วโมง บ่าววุฒิก็จะต้องเผื่อเวลาไว้พักผ่อนสักชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงประมาณนี้ล่ะพี่น้อง บ่จั่งซั้นบ่าววุฒิจะเฮ็ดงานบ่ไหวครับ แต่ถ้าบ่าววุฒิออกมาเที่ยงคืนแบบนี้ก็คือว่าบ่าววุฒิก็คือสินอนก่อนสัก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเหมือนกันครับผม มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าบ่าววุฒิคือจั่งออกมาเดิกแท้ ออกมาเดิกหนูเข้าดีบ่ คือ ออกมาเดิกหนูเข้าดีบ่ อันนี้บ่าววุฒิตอบบ่ได้เนาะ แต่ถ้าออกมาแล้วมีผลงานก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม บ่าววุฒิก็บ่ ถ้ามีเวลาก็อยากจะออกเร็วนะครับ ออกสักทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม เอาเท่าที่มันมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าเคลียร์เด้อว่า เป็นหยังบ่าววุฒิถึงออกมาส่องหนูเดิกแท้ ออกมาส่องเดิกๆหนูเข้าดีบ่ คือบ่แม่นครับผม คือว่าเวลามันมีเท่านี้ครับผม ก็อยากจะมาเฮ็ดคลิปให้ FC ทุกคนได้เบิ่งอะครับผม แต่ตอนนี้ก็บ่าววุฒิก็อยู่กับหมาย จะเรียกว่าหมายใหม่ก็บ่แม่นดอกพี่น้อง เคยมาส่องแล้วครั้งหนึ่งครับ กับคลิปสั่นตอก หยังนะ หาหนูชิวๆอะครับผม จำชื่อคลิปบ่ได้ละ เคยมาส่องแล้วหมายนี้บ่าววุฒิได้หนูไปสองโตมั้งครับ มื้อนี้ก็โดนแล้วครับ ประมาณเกือบน่าสิเดือนหนึ่งแล้วครับ บ่ได้มาหมายนี้ ก็เลยลองมาเบิ่ง
ไปพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันครับ ว่าค่ำคืนนี้สิมีผลงานบ่ แล้วก็ฝากกดติดตามครับผม ฝากกดติดตามช่องบ่าวอีสานบ้านสระแก้วนำ ผู้ใดเป็นสายล่า สายหากินกลางค่ำกลางคืน ก็บ่ควรพลาดครับ กดติดตามไว้ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนำ เวลาบ่าววุฒิอัพคลิปใหม่ๆ เสีย มันจะได้แจ้งเตือนไปก่อน ย้ำนะพี่น้อง กดกระดิ่งนำครับผม เดี๋ยวสิคุยกับเขาบ่ฮู้เรื่องครับผม ไปครับ ไปครับ ไปลุยกันครับผม อ้อยสูงขึ้นหลายแล้วพี่น้อง ตอนบ่าววุฒิมาเนี่ยมันเพิ่งปงครับ อันนี้ก็สูงขึ้นมาประมาณสักครึ่งเมตรได้แล้วครับ หมายตรงนี้คือว่ามันขอบๆ เนี่ยมันจะล้อม มันจะเป็นป่าอ้อยเบิดเลยครับ เนี่ยป่าอ้อย เป็นป่าอ้อยที่เขาตัดแล้วครับ น่าจะเป็นตอ 2 หรือตอ 3 แล้วนี่ครับ มันจะมีป่าหญ้า ซึ่งเป็นป่าหญ้าขนครับ นี่ครับ ด้านหน้าของบ่าววุฒิเนี่ย เป็นป่าหญ้าขน พอเขาตัดออกเสร็จปุ๊บ ตัดอ้อยออกเสร็จปุ๊บ หนูมันก็สิเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยพี่น้อง เข้ามาอยู่ตรงป่าหญ้าขนนี่แหละ คิดว่านะ เพราะว่ามันบ่มีหม่องไปแล้วครับ เพราะว่าป่าอ้อยมันแปนเบิด มา ไปลุ้นไปชมกันครับผม ว่าสิมีผลงานบ่ ตัวแรกมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้อง มันคลานเข้าโคตรเบาพี่น้อง เทื่อแรกยิงหนูตรงนี้ครับ ตัวแรกเนี่ยฮะ มันนี่มันเข้าสองตัว ตัวแรกนี่หนูน้อยครับ ยิงตรงนี้ ยิงบ่ถืก ยิงมือซ้าย มันไกลโพดครับตรงนี้ อีกตัว ไอตัวที่ได้ยิงเนี่ยมันมาแต่พี้ครับ มาแต่พี้ มาแต่พี้ มาจอดอยู่หม่องนั้นครับ บ่าววุฒิน่ะยิงไปทีหนึ่งแล้ว คือมื้อนี้พลาดมาสองตัวแล้วครับ ก็เลย คือหนูเข้าใกล้โพด เข้าใกล้จนมันตื่นนะครับ นี่ก็ได้ตัดสินใจยิงไปตรงนั้นครับ จึก บ่มีหยังเกิดขึ้นพี่น้อง ก็ถอดลูกผาที่ยิงตัวแรกพลาดเนี่ย มาใส่ใหม่ พอใส่ลูกผาใหม่เสร็จปุ๊บ เขย่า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  มันค่อยๆคลานมาตรงนี้ครับ คือบ่าววุฒิอะบอกตรงว่าบ่เห็นโตหนูนะพี่น้อง คือเห็นแต่หญ้าไหวๆ จนมาฮอดพี้พี่น้อง นี่แหละ อันนี้ตรงขาบ่าววุฒิยืนเนาะ นี่เนาะ ขาบ่าววุฒิยืนอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่ตรงนี้ ขาบ่าววุฒิยืนตรงนี้ พี่น้องเบิ่ง มันคลานมาตรงนี้ โดยที่ว่าบ่าววุฒิบ่เห็นโตเด้อพี่น้อง คิดในใจตอนนั้นคิดว่า เอาละเด้อ จักแม่นหนูหรือแม่นงูดอก ตอนนั้น เริ่มบ่ค่อยดีละ จนมันคลานมาทางพี้พี่น้อง คลานมาทางพี้ ค่อยฮู้ว่าเป็นหนู โอ้ คลานเบาอีหลีครับ เบาจนคิดว่าเป็นอย่างอื่น เอา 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 มาแล้วครับ แต้มแรก นี่ครับ คักอยู่พี่น้อง คักอยู่ มันก็ไกลโพดครับ เนี่ย กลางกระบาลเลยพี่น้อง บ่ต้องสืบ มื้อนี้ผมพลาดสองตัวแล้วพี่น้อง ใส่ก็ประมาณสัก ถ้าผมเบิ่งจากน้ำหนักก็ประมาณสัก 6 ขีดพี่น้อง ครึ่งโล 6 ขีดเนี่ยครับ บ่ขาดบ่เกินไปกว่านี้หรอกครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจัดการจะเข้ากันครับผม มาเบิ่งกันพี่น้อง บ่ได้จัดการหรอกครับ เห็นมันนิ่งๆก็เลยถ่าย เมื่อกี้ขยับตัวหน่อยหนึ่งเหมือนมีหนูเข้ามาอีกครับ มาเลยพี่น้อง ตัวนี้ครับ กลางกระบาลเลยครับตัวนี้ คานเงียบโพดครับ เงียบจนน่าย้าน คิดว่าบ่แม่นหนูเลยเมื่อกี้ คิดว่าเป็นงูเลยครับ แต่ตั้งแต่ประสบการณ์สั่นมาก็บ่เคยมีงูเข้าดอกครับ สั่นหนูมาปีหนึ่ง ไอ้สั่นตอกมาปีหนึ่งก็บ่เคยเจองูเข้าดอกครับ หรืออาจจะยังบ่เจอบ่รู้ มาแล้วพี่น้อง แต้มแรก ก็สิโพครับ คืนนี้โหดร้ายดีครับ เจอหนูใหญ่เข้าแบบระยะประชิด บ่ได้ยิง ตัวใหญ่กว่าตัวนี้อีก ตัวที่เข้าน่าย้านมาก คือที่เป็นหนูผู้ เข้าฮอด เกือบฮอดตัวครับ เดี๋ยวมันเป็นหญ้ามันสูงนะพี่น้อง หญ้ามันเป็นจั่งซี้ครับ แต่หม่องที่ผมไปสั่นมันเนี่ยสูงกว่านี้ เดี๋ยวเขายืนต่ำ หนูจะเข้าระยะเอวเลยอะพี่น้อง เอาครับ ไปลองลุ้นแต้มสองมึงดู สิโพบ่โพ เริ่มมั่นใจแล้วครับ ลุยกันอีกจะเข้า ห่วย โอ้ ถากหนังพี่น้องเอ้ย ยิ่งถากหนังไว้น้อยเดียว หนูเท้าครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง กัดลูกครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งครับ มาแล้วพี่น้องแต้มสอง แลนวุ่นอยู่นี่นะครับ หนูตัวแรกนะครับที่ยิ่งบ่ถือครับตัวนี้ ใส่ก็ พอได้อยู่พี่น้อง บ่น้อยหลายแล้วครับ คุณตัวแรกครับ นี่ตัวสอง พุ่นอยู่นี่หลายตัวอยู่เด้ครับบ่วุดบ่ได้ขยับไปใส่เด้ครับ ก็ยืนอยู่หมองเก่านี่แหละสั้นเอา มันก็วนอยู่นี่แหละมาแล้วพี่น้องแต้มสองครับ หมองเดียวกันนี่แหละครับ ไปแล้วพี่น้องอันนี้กี่โมงแล้วโอ้ย วันนี้ผมผ่านหลายครับ ผ่านแบบใส่ใหญ่ๆไปสองตัวครับบ่ได้ยิงหรอกครับใจเย็นผล ตี 4:15 นาที บ้า เอาได้ดีพี่น้อง สิไปต่อหรือสิพ่อสำนี เอาเดี๋ยวขอต่ออีกสัก15 นาทีครับ ได้บ่ได้เดี๋ยวค่อยจังว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม แต้มสามมาโพครับพี่น้อง คือสิได้แค่สองตัวเลยครับค่ำขึ้นนี่ เฮ้ย สองตัวก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ดีกว่าเหี่ยวดอก ไอ้หนูมันบ่เท่าไรดอกพี่น้องแต่อยาก ถ่ายคลิปนะ สองตัวกับ ได้คลิปกับ มื้อนี้ก็คลิปก็บ่ถึงก็เด็ดปานใดดอกครับ ยังบ่เจอบอก ใส่ใหญ่ๆกระโดดเขากล้อง คลิปมื้อนี้ก็สีงงๆแน่ละครับ โดนหนูล้อมหน้าล้อมหลัง ยิ่งบ่ถือถึงสองเทื่อ โอ้ย คักอีหลี ไปแล้วพี่น้องอำลาพาจากไปก็แต้มก็หนูสองตัวนะครับผม นี่ครับ ผลงาน ทำขึ้นนี่ พอได้ขวดได้ออมอยู่ครับ เอาไว้พอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ